ในวันสุดท้ายที่เปลวเทียนมอดดับ ก่อนที่จะลืมเลือน จงสังเวยความทรงจำที่แสนสำคัญก่อนเสีย จำเมื่อ 97 วันที่แล้วได้หรือเปล่า วันแรกที่มาถึงแอมโฟเรียส เธอได้รับรู้ถึงความโหดร้ายของโลกใบนี้ และจากนั้นเธอได้นำทางนักบุญหญิง ช่วยให้หลบหนีจากโชคชะตาได้ วันที่ 14 วันที่ 36 วันที่ 70 เธอไม่เคยยอมแพ้ที่จะค้นหาผองเพื่อนจากนอกท้องฟ้านั่น จนกระทั่งวันที่ 95 ยังไม่เชื่อกันอีกเหรอ ว่าเธอน่ะ คือวิญญาณที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ใช่แล้ว ส่วนประกายความทรงจำได้ฉีกหน้ากากเสแสร้งนั่นทิ้งไป พวกเขาดักซุ่มและหมายตา บ่มเพาะกลอุบายหมิ่นเหล่าเทพ เธอจะยอมเผชิญหน้ากับฉันได้หรือยัง เผชิญกับอดีตของตัวเธอเอง ตอนที่เธอถือกำเนิดจากแสงพลิ้วไหวที่แตกสลาย ตอนที่ถูกฝังเอาไว้คู่กับคำลวงของความทรงจำ เธอถูกสอดส่องโดยคนจากสวนประกายแห่งความทรงจำ ถึงจะจำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ก็ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ยังไงล่ะ ละลายตัวตน แทรกซึมอยู่ในรอยแยกแห่งกาลเวลา อนาคตที่เป็นของเธอเพียงคนเดียว ฉันมีความสุขและบริสุทธิ์อะไรขนาดนี้ แต่แล้ว ความทรงจำทิ้งให้แอมโฟเรียสเหลือเพียงราตรีอันแสนเศร้า อย่ากลัวไปเลย ฉันจะชำระทุกอย่างให้เธอเอง ทำให้บทเพลงแห่งการลืมเลือนบรรเลงขึ้นจากดินแดนนิรันดร์ วันที่ 97 ที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง เอาล่ะ ราตรีสวัสดิ์ มาสที่รัก ในไม่ช้า โลกที่คืนสู่สภาพไร้ที่ติ ความปรารถนาของเธอกับคำสัญญาของฉันก็จะกลายเป็นจริง การร่วมบุกเบิกกับ Astral Express ตลอดไป